ท่านผู้ชมพบกับน้ำฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน ตกตอนปล่อยลูกพอดีนะคะ ครับผมฝนตกครับ มืดๆเนาะแม่ยังไม่ได้ไปเปิดไฟเลย บรรยากาศฝนตก ฝนตกค่ะลูกฝนตกฝนตกใช่แล้วค่ะฝนตก คนนี้ก็กินเหรอคะโอ้โหมืดเลย เอ้าเศรษฐีไปไหนเนี่ย <coughs> เป็นภูมิแพ้ค่ะทุกคนภูมิแพ้ขึ้น ภูมิแพ้กำเริบ ทานยาไป ทานยาพาราด้วยนะคะรู้สึกจะปวดหัวด้วย แล้วก็แก้แพ้ไปหลับๆตื่นๆค่ะทุกคน ฝนก็ตกโดนฝนบ้างอากาศเปลี่ยนแปลงมากเนาะทุกคนเนาะ อ้าวเศรษฐีไม่อยู่นี่ ฝนตกเศรษฐียังจะไปล้ออีกเหรอลูกฮะ เศรษฐีไม่อยู่เหรอลูก <laughs> ดูหน้าตา พี่รวยครับเศรษฐีไปไหนลูก น้องไปไหนลูก โอ้ยพี่ตาเหรอลูก พี่ตาไหนครับลูก เอ้า เอา หาที่มุดละฝนตก ร้อนทั้งวัน ตกเอาตอนเย็น ตอนปล่อยลูกพอดีค่ะ ชอบไหมครับฝนตกดูฝนพี่ตา เดี๋ยว ชอบไหมครับฝนตกเนอะ ว่าไง ว่าไงครับลูก ฝนตกไม่หนักนะคะทุกคนตกเบาๆตกลิน เศรษฐีไม่อยู่ ไปละ พี่ใหญ่ นี่พี่ใหญ่เขาจะนิ่งมาก ไปละเข้าบ้านแน่เลย ไปกวนน้องเล็กแน่เลย อากาศดีๆนะคะทุกคน